เพื่อนๆช่องครูนัน007มาแล้วจ้า วันนี้ในห้องครูนัน007จะถ่ายทอดเรื่องอะไรคะท่านผู้ชมคะ ก่อนจะถ่ายทอดก็ดูวิวยามเช้าก่อนนะคะเห็นไหมคะ สวยไหมคะพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นค่ะเห็นไหมคะ มุมนี้ค่ะมุมนี้บ้านคุณครูสวยไหมคะ ลมกำลังมาเลยค่ะเห็นไหมคะ นะคะ วันนี้ก็จะถ่ายทอดเรื่อง ซื้อของจากโลตัสมา <laughs> เมื่อวานนี้ค่ะไปเหมาวันนี้มาค่ะ10 ถุงถุงละ100นะคะนี่ จะเอาไปแจกญาติปีใหม่ค่ะแล้วก็เอามาไว้กินด้วยค่ะกักตุนค่ะกักตุนค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะอีนางโควิดมันจะมาอีกรอบนึงแล้วค่ะท่านผู้ชมเอาลมมาลมมาชอบลมค่ะ อีนางโควิดมันจะมาอีกรอบนึงแล้วนะคะท่านผู้ชม โควิดก็เกิดจากคนจนในประเทศจีนใช่ไหมคะ ไปกินค้างคาวใช่ไหมคะ แล้วก็แพร่โรคโควิด -19 มาสู่เราใช่ไหมคะ เพราะว่าเขาจนนะคะเขาเลยไปกินค้างคาวค่ะ ถ้าไม่จนน่ะคนจีนเขาไม่หนีออกมาหรอกค่ะจากเมืองของเขานะคะจากประเทศของเขานะคะคนจีนก็หนีออกมาอยู่ทั่วโลกนะคะแล้วเขาก็ไปรวยอยู่ทั่วโลกเพราะเขาขยันค่ะ คนที่หนีความจนจากเมืองจีนออกมานะคะ คนจีนที่ยังอยู่ในเมืองจีนก็ยังจนอยู่นะคะไปกินค้างคาวค่ะ ถ้าเขาไม่จนเขาไม่กินค้างคาวอะค่ะ อีนางโควิด -19 เนี่ยมันกลัวอะไรท่านผู้ชมรู้ไหมคะ มันกลัวความสะอาดค่ะ ความสะอาดมันกลัวนะคะท่านผู้ชมเราต้องล้างมือบ่อยๆค่ะเพราะว่ามันกลัวความสะอาดมันชอบความสกปรกค่ะตรงไหนมีความสกปรกมันจะไปอยู่ตรงนั้นนะคะ เห็นไหมคะ มันจะเกิดอยู่ที่อับที่อะไรตื่นขึ้นมาเราต้องเปิดหน้าต่างรับลมรับอากาศบริสุทธิ์อย่างนี้นะคะโควิดกลัวค่ะเห็นไหมคะจัดงาน คอนเสิร์ตที่โมนาซ่านะคะโมนาซ่าที่ป๋าเต็ดไปจัดนะคะที่มีคนดู 3-4 หมื่นนะคะ ที่หมอออกมาบอกว่ามีคนดู 3-4 หมื่นมันจะเกิดการแพร่โรคนะมันไม่เกิดหรอกค่ะแบบนั้นนะคะเพราะว่ามันเป็นที่โล่งค่ะ ที่โล่งก็จะมีออกซิเจนเยอะนะคะท่านผู้ชม ออกซิเจนเนี่ยมันทำให้ คุณหญิงโควิดเนี่ยกลัวนะคะกลัวค่ะกลัวออกซิเจนเนี่ยกลัวความโล่งนะคะ คุณครูก็จะซื้อไปฝากญาติปีใหม่นะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะครัวซองเดี๋ยวคุณครูจะไปกินครัวซองกับโอวัลตินนี่นะคะ ขออนุญาตไปก่อนนะคะฉะนั้น โควิดมันกลัวความสกปรกค่ะ มันไม่กลัวความสะอาดนะคะท่านผู้ชมโอ้มันกลัวความสะอาดนะคะท่านผู้ชมพูดผิดเป็นครูค่ะท่านผู้ชมค่ะ โอเคนะคะ เห็นไหมคะนี่โควิดมันกลัวความสะอาดนะคะอีนางโควิดตัวดีเนี่ยมันจะอยู่กับเราอีกนานค่ะ นะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ ขอให้มีความสุขนะคะ ตลอดปีตลอดไปนะคะอีนางโควิดมันกลัวความสะอาดนะคะ กลัวความโล่งตื่นมาเปิดหน้าต่างไว้เลยค่ะสวัสดีค่ะจุ๊บจุ๊บ ขอถ่ายทอดจบเพียงแค่นี้ค่ะช่องครูนัน007ค่ะ bye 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 bye